ตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกประกาศเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตโดยเห็นสมควรประกาศให้สถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐและสถานศึกษาทุกแห่งลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา สามสิบ วันนะคะและให้ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐไว้ทุกข์มีกำหนดหนึ่งปีสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะก็ขอให้พิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสมโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อวานนี้ก็ได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนะคะในเรื่องของการวางกรอบการจัดพระราชพิธีโดยที่ประชุมค่ะก็เห็นชอบตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีโดยรัฐบาลไม่ได้มีคำสั่งให้ภาคเอกชนประชาชนงดจัดงานรื่นเริงนะคะและเป็นเพียงการขอความร่วมมือค่ะให้ใช้ดุลพินิจพิจารณาการจัดกิจกรรมต่างๆด้วยความเหมาะสมนอกจากนี้ยังได้แถลงการผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเชิญชวนประชาชนชาวไทยนะคะร่วมใจแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกจิตอันเป็นบุญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขณะที่สำนักพระราชวังค่ะก็เปิดให้ประชาชนเข้าถวายน้ำสงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ณ ศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังนะคะซึ่งหน่วยงานภาครัฐค่ะได้เตรียมอำนวยความสะดวกประชาชนให้ได้แสดงความอาลัยและร่วมพระราชพิธีพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติสำหรับเส้นทางเคลื่อนพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปยังพระบรมมหาราชวังในวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะจะเคลื่อนขบวนเวลา สิบหก นาฬิกาสำหรับประชาชนที่ประสงค์จะร่วมแสดงความอาลัยก็สามารถเข้าร่วมได้ตามเส้นทางขบวนพระบรมศพเคลื่อนผ่านค่ะ